การแสดงจากโรงเรียนอนุบาลนครพนม ในชุดการแสดงที่มีชื่อว่า ปฐมวัยโชว์เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เมื่อลมโชยมา พาใจน่วงนัง คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจู ก่อนเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันชิดใจชวนห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนดักไกลกัน คำนำพัน ฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คงกลับลืมคำไม่ตัวละไม่จำจำได้พลันคอยทั้งคืนวันเวียนเปลี่ยนผ่านให้มันคอย ยอมยังละเมอ
อ่าสวยงามครับสวยงาม
จะเมื่อ คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจู ก่อนเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันชิดใจชวน ห่างกันสุดคำครวญน้ำลมกลับหวนดักไกลกัน คำนำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คงกลับลืมคำไม่ตัวละไม่จำจำได้ พลันคอยทั้งคืนวันเวียนเปลี่ยนผ่านให้มันคอย ยอมยังละเมอ
เออสวยงามครับสวยงาม
เธออยู่หนไหน
เอ้ย เอ้ยโยกหน่อยเออโยกหน่อยเออมีผีเสื้อมีปีกด้วยเป็นไงลูกใครหลานใครเออเป็นไง
วอนลมจาก
เออ มาในแนวลูกทุ่ง เอาแล้วนะครับเพลงลูกทุ่งผ่านไปต่อไปเพลงเร็วขึ้นมาแล้วเพลงแดนแล้ว อ่ะ เอาละจังหวะแดนแล้วจังหวะแดนแล้วเออน้องไก่จ๋าเป็นไงเออเขาชอบเพลงแดนคนนี้เออ เป็นไงเป็นไง
น้องมัดคอดค่ะน้องมัดคอด
เออเออเป็นไงอนุบาลโชว์
มัดคอดเชิญบนเวทีหน่อยค่ะ
นี่คืออนุบาลนครพนมโชว์เป็นไงคนนี้เป็นไง
มัดคอดเชิญบนเวทีค่ะ
แจ๋วแจ๋ว เออนี่ใส่แว่นตาด้วยแจ๋วแจ๋วลีลาสวยเอาของเราเจ็ดอ่าโดยอ่าลุงพอมาแล้วครับลุงพอมา อ่าออกสื่อแล้วจะออกสทเอ่อออกสทรเจ็ดนะครับเนี่ยมาแล้ว
จบแล้วค่ะขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ
อัพ
จบลงไปนะคะกับทางโรงเรียนอนุบาลนะคะแสดงโชว์ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
ขอเสียง อ่าน้อง อ่า